มีหมัดมีปล้ำในสู้ครับ มาดูกันว่ายกนี้ถ้าทำได้ต่อเนื่องนี่เดินเบียดติดต่อเนื่องนี่โอ้โห เร้าใจแน่แล้วครับ
ดู ได้ยินบังลีบอกแล้วครับอยากเร้าใจก็ต้องเดินเข้าไปใส่วงในครับเอาดูจัตุรัสพยายามจะสอดจะแทรกจะขวางครับแต่ว่าดูครับซุปเปอร์ท็อป แม่จังหวะไล่จังหวะกดนี่ต้องบอกว่าเร็วกว่าครับเอาลุยต่อ จัตุรัสสับศอกขวาโอ้โห สับไปแล้วเสียบตามเลยครับเอาต้องล็อกไว้ก่อนครับซุปเปอร์ท็อปเอาแล้วครับหนักๆแรงๆกระแทกเข้าไปแล้วครับเดี๋ยวดูครับเป็นยังไง
ชนอย่างเดียวแล้วครับต้องเบียดต้องชนดูซุปเปอร์ท็อปลีลาฝีมือมวยนี่เหนือกว่าดูสายแต่ละเม็ดนะครับ
โอ้โห แลกกันเอาโอ้โหเตะเอียง
มาแรงๆทั้งนั้นทั้งซ้ายทั้งขวาเอาเบียดเข้าไป
เอา
จะพลิกล็อกหรือเปล่านะครับคู่นี้ถ้ายุบย่นนิดเดียวนี่เป็นเรื่องนะ
ยุบไม่ได้ย่นไม่ได้ห้ามล่นห้ามถอยด้วยเอาแข้งขวาไปครับโดนไปปลายซุปเปอร์ท็อปจิ้มมาซ้ายตามด้วยขวาเอาแลกกับเข่าสวนกันซุปเปอร์ท็อปล็อกคอจัตุรัสก็ล็อกสบายแล้วทั้งคู่ต่างคนต่างทำได้ดีพยายามชิงเหลี่ยมกันแล้วครับจังหวะนี้ซุปเปอร์ท็อปแปะขวาขึ้นมาโชว์กรรมการ
พยายามทุบพยายามเบียดครับ จัตุรัส เดินเข้าไปแข้งขวาเตะเอาไว้ครับนี่ส่วนซุปเปอร์ท็อปครับ
โอ้
ตั้งลำสู้ด้วยกลยุทธ์ครับไม่ไปมั่วด้วย วงในตีไม่ตีครับแทงขวาไปครับตีขวาคืนมาดันแล้วก็เนี่ยตีขวาอีกทีหนึ่งครับแยกมาก่อน
แยกมาก็เดินต่อแล้วครับ ไม่ยอมอยู่ห่างโอ้โหเหงือช้าเหงือนานแล้วครับทางด้านของจัตุรัสซุปเปอร์ท็อปนี่ชิงออกก่อนเอาดูใน พอเบียดมาถึงตรงนี้ครับแม่ความอึดอัดดีเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณแล้วครับบางลีทางด้านของจัตุรัส
อ้าวหมัดมาหน่อยครับหมัดมาหน่อยครับ แหมวงในตีไม่ค่อยเสียวครับแต่วงนอกหมัดจัตุรัสได้เสียวตลอดครับ เดินต่อลุยต่อจัตุรัส ซุปเปอร์ท็อปถีบไว้ก่อนครับ
ต้องชนให้ตลอดนะครับเดินช้าไม่ได้ครับซุปเปอร์ท็อปโอ้โหเอาแล้วตอนนี้บนล็อกนี่
โอ้โอ้ย
ฮือกันใหญ่แล้วนะครับเริ่มจะแรงขึ้นมาจัตุรัสล็อกได้ตีได้โอ้ยปั่นป่วนอีกแล้วครับ
มาครับพอเสียงดังพลังมันก็เพิ่มแล้วครับทางด้านของจัตุรัส ลุยเข้าไปโอ้ยศอกขวามา ไม่โดนครับได้แค่เสียวจังหวะนี้ซุปเปอร์ท็อปล็อกแล้วกดจัตุรัสไม่สนครับล็อกไม่ได้กดไม่ดีแต่ตีไปก่อนครับเอากรรมการแยกออกมา เดินต่อ20 วินาทียกนี้โอ้แข้งขวาของซุปเปอร์ท็อปเตะแล้วจับคอกดมาครับโอ้แต่ว่าซุปเปอร์ท็อปแม่ช้าไปหรือเปล่าจัตุรัสเสียบเข้าไปอ้าวยังไงยังไงตัวแข็งหรือเปล่าอย่าตัวแข็งเอายังไงครับแม่
เอาแล้วครับ เหนื่อยไม่ได้นะครับอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับซุปเปอร์ท็อป
โอ้ย
แต่ว่าจังหวะฝีมือเหนือกว่าแต่อยู่ที่การยืนระยะและก็ท่าทรหดครับ
โอ้โห น่าเป็นห่วงเลยครับอีก2ยกรวมกันแล้ว6 นาทีจุบัตรเลย
เอาละครับพยายามจะเบียดจะปล้ำในสู้มาดูที่ความแข็งแรงยาฉีดที่100,000 บาทด้วยนะครับ เอาละครับดูว่าจะได้ไปครองหรือเปล่าโอ้ยโดนศอกอีกแล้วจัตุรัส
ขอด้วยได้ไหม
เชิงไม่สนอย่างที่บอกครับชนอย่างเดียววงใน
ไอ เอา
วงในแล้วก็เริ่มจะเปียดจะปั้มจะคุยไม่ได้ต้องชนแบบนี้แหละครับ
ลุยครับลุยต่อครับ ทำได้ทำดีลุยต่อครับหมัดขวาเตะขวาเข้าไปครับ
โอ้ โอ้
นี่ครับศอกมาแล้วครับ
อ้าวอ้าว
ศอกมาแล้วครับตีเข่าขวาไปจัตุรัส แทงขวา ซุปเปอร์ท็อปพยายามล็อกเอาไว้
ซุปเปอร์ท็อปนี่จะอาศัยทรงอาศัยเหลี่ยมนะครับมีแข้ง คอยสกัดเอาไว้เกี่ยวเอาไว้เอาตัดเข้าไปแล้วก็เททิ้งไปมาดูกันว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าเพราะจัตุรัสเนี่ยชนอยู่แล้ว5ยกเบียดวงในเอาล็อกได้ตี
นี่ไง อ้าว โอ้โห ไอ้ อ้าวโตไป
โอ้โหเอาแล้วครับ
ว่าซุปเปอร์ท็อปนี่พยายามจะบริหารจัดการพละกำลังให้ได้5ยกเลยครับเกมเลยต้องเป็นแบบนี้ครับขณะที่จัตุรัสนี่ไม่สนแล้วครับ5ยกตรงไหนไม่รู้แต่ว่าเอาตรงหน้าตรงนี้ก่อนยก4ครับลุยเข้าไปเสียบเข้าไปว่าใครอยู่ฝั่งซุปเปอร์ท็อปนี่ทำใจดีๆนะโดยเฉพาะคุณเอกชุมพร
ครับผม อ้าวศอกครับมาอีก
โอ้โห
เอาไอ้
แล้วครับ
โอ้โห
แม่สองยกผ่านดูสู้กันไม่ได้ครับแต่ถ้าถึง
โอ้ อะไรกันนี่
ตอนนี้ครับ
อย่างที่บอกครับโอ้ยอยู่
ชกไปชกมา
ฤาษีขี่จักรยานมาไหมบางลี
ที่ท่าทรหดเท่านั้นเลยครับ
ผมรอดูฤาษีขี่จักรยาน
ดูแล้วนะครับอย่างที่บอกเจ็บไม่ได้เหนื่อยไม่ได้นะครับซุปเปอร์ท็อปหลายๆไฟท์ที่ผ่านมาเป็นแบบนั้นแล้วก็ทำท่าจะออกฤทธิ์ในไฟท์นี้อีกไฟท์หรือเปล่าครับ
มาไหมเอา โอ้โหต้องชื่นชมความพยายามของจัตุรัสครับเกมมาถึงตรงนี้ยังไม่รู้แล้วครับว่าใครจะได้ชูมือครับแต่ว่าสนุกมากๆครับเอาเดินต่อซุปเปอร์ท็อปแม่ขวานี่จามมาจากกำแพงเพชรครับอย่างที่บอกจะสับหน้าเข้าไปแต่ว่าซุปเปอร์ท็อปชิดหลบได้ครับเอาดูในซุปเปอร์ท็อปจะโต้แต่ว่าจัตุรัสก็ตีไม่หยุดเหมือนกัน โอ้โหอีกนาทีหนึ่งเอาใครเป็นลม
เบียดเข้ามาหาดูซุปเปอร์ท็อปต้องมีฮึดต้องเร่งนะครับแต่ว่าตอนนี้เรี่ยวแรงนี่ดูว่าจะอ่อนละหวยไปแล้วตีเอาตีโอ้โหจัตุรัสยาฉีด 100,000 บาทด้วยนะครับไฟนี้
โอ้โหคุณเอก100,000เอาไหม
เอาตั้งแต่ 50,000 แล้วครับแรงนี่เหลือเกินครับหมัดขวาจิ้มลำตัวครับตีเข่าขวาเข้าไปจัตุรัส
ผมเอา 300 แล้ว ไอ้
ซุปเปอร์ท็อปล็อกคอไว้ครับ แทงขวาครับแกไม่ต้องพูดเยอะครับแกลุยอย่างเดียวครับจัตุรัส
เหลือเชื่อจริงๆครับมวยชกโอ้ ซอกเอาจะบอกว่ามวยขึ้นมานี่เหมือนสู้กันไม่ได้บางที แม่ชกไปชกมาดูครับสู้กันสนุกสุดมันแล้วครับนี่แหละครับศึกเพชรยินดีครับ เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์การันตีครับไม่ว่าจะเป็นช่วงทางทีวี True4U 24 หรือว่าช่วงออนไลน์ครับ Facebook แฟนเพจมวยเด็ด789แล้วก็ YouTube เพชรยินดีโอ้โห3 นาทียังเหลืออยู่ เดี๋ยวกลับมา
อย่างนี้ละดีแล้วครับเอามาดูนะครับเริ่มจะขยับเริ่มจะเดินซุปเปอร์ท็อป ยาฉีด 200,000 โอ้โหแต่ว่าไม่สนแล้วจัตุรัสจับได้นี่ขยมเป็นการใหญ่เหมือนกันดูนะครับมาแต่ละดอกเนื้อซุปเปอร์ท็อปทำท่าจะตัวแข็งนะครับโดนเข่าเข้าไปในต้นยกอีกแล้วเอา
อ้าว มาพยายามจะเปิดเกมเดินจับได้แล้วครับยกนี้เนี่ยซุปเปอร์ท็อปต้องเอาทุกอย่างไว้ที่มุมยกเว้นศอกกับหมัดครับ ต้องนับต้องน็อก นะครับคุณเอกนะถ้าจะเอา200,000ให้ได้เนี่ย
อ้าวพลิกเกมไม่พลิกครับหมัดขวาต่อยเข้าไปครับ
เอาสีเอา
โอ้โหคู่นี้ครับ
โอ้โห
แม่ต้นกับปลายหนังคนละเรื่องกันเลยครับคนละม้วนเลยนะครับต่อยหมัดขวาครับกอดไว้ก่อนครับเก็บอาวุธจัตุรัส
จับตาดูดีครับค่ายมวยซับปรีดาครับค่ายมวยน้องใหม่ที่กำลังมาแรงแล้วครับจากสมุทรปราการ ผลงานนี้ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมแล้วบุรี
เรียกว่าม้านี่แข็งแรงทุกคนเลยครับ
นัก แพ้ชนะไม่รู้แต่ว่าชกดีทุกคนครับแม่
ใช่ โอ้โห เอาละครับซุปเปอร์ท็อป 200,000 บาท ทางคุณแม่นี่อยู่ที่มุมนี่บอกให้เดินอย่างเดียวแล้วครับให้ต่อยหมัดอย่างเดียวจะทำได้หรือเปล่า ดู จับเข้าไป
โอ้โหเป็นผมนะ
จัตุรัส
ถ้าผมเป็นจตุรัสผมบอกทำได้หรือเปล่าไม่รู้กูไม่ยอม
จัตุรัสนี่
เพราะว่าถ้าเขาได้ชูมือนี่100,000นะครับบางที
จัตุรัสนี่ประเภทมวยบูนะวันนี้ออกมาชกฝีมือแล้วนะครับยกสุดท้าย
เอาเดี๋ยวดู
ดูว่าซุปเปอร์ท็อปเรี่ยวแรงหายไปหมดแล้วล่ะครับพยายามจะฮึดเหมือนกัน
โอ้ย ห มัดกับศอกต้องมาแล้วครับ
เอา ต้องมีหมัดมีศอกนะครับขยับเข้าไป
ต้อง
200,000 บาทถึง
เร่งต้องเร่งต้องเร่ง
200,000 บาทโอ้โห
แต่ว่า แม่พอมาถึงตรงนี้เกมแบบนี้ครับกลายเป็นจตุรัสแล้วครับที่ป้องกันตัวได้ดีครับ ชกเกมรับนี้ได้เหนียวแน่นเลยครับดูครับมีแข้งจุกจิกจุกจิกวนไปเรื่อยขาไม่ตายครับเอาดูเจ้านี้ใกล้แล้วศอกมาไหมแม่หมัดมาก่อนแต่ว่าไม่แม่นล็อกเลย
กลายเป็นมวยฝีมือไปเลยนะครับโอ้โหมีลูกถีบคอยทำลายจังหวะเอาไว้ด้วย ดูนะครับซุปเปอร์ท็อปเอาเร่ง
เอา
ยังพอมีเวลานะครับอีกเกือบ1
โอ้โห
นาทีนะครับ
1 นาทีครับเวลามีแต่ว่าแม่ส่งสัญญาณแล้วครับ
แต่ว่า ส่งสัญญาณสงบศึกไปแล้วนะครับโอ้โห
จตุรัสดูครับคึกเลยครับ 100,000 100,000 100,000ก็แม่
แฟนมวยบนล็อกนี่ปรบมือให้กับจตุรัสกันเลยนะครับ2 ยกทำได้จะสู้ไม่ได้ครับ
เขาเรียกว่า รางวั ลแห่งความพยายามครับแม่เหมือนลิเวอร์พูลเลยครับไม่ยอมครับ สุดยอดมากๆครับจตุรัสทรัพย์ปรีดาแต่ก็ต้องชมทางด้านของซุปเปอร์ท็อปด้วยแหละครับ เขาเองก็บริหารจัดการแรงจนถึงตรงนี้ครับคู่ต่อไปนะครับพลาดไม่ได้ครับรีแมตช์คาใจครับ แสนเฮง1อุบลครับเจอกับชนาเพชรทรัพย์ปรีดาวันนั้นครับแม่ต้องบอกว่ากินกันกิ๊กเดียวครับต่างคนต่างมอง บางคนหนึ่งมองว่าเอ้ยส่งมวยลูกมวยดูดีกว่าแต่คนนึงได้ลูกขยันวันนี้เดี๋ยวมาตัดสินกันอีกครั้งนึงว่าจะเป็นยังไงคู่เอกคู่หน้าครับแต่ว่าคู่นี้จบลงแล้วบางลี
เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการ
100,000 บาทเนาะ
โอ้โหวันนี้ก็ถือว่าทั้งคู่ทำหน้าที่กันได้ดีแล้วครับ โดยเฉพาะจัตุรัส2 ยกทำท่าสู้ไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าอาศัยหัวใจแล้วก็ความแข็งแรงเนี่ยบดไปเรื่อยเบียดไปเรื่อยซุปเปอร์ท็อปก็คืนฟอร์มเดิมนะครับ แพ้สภาพตัวเองอีกครั้งนะครับกรรมการรวมคะแนนแล้วก็ชูมือให้จัตุรัสทรัพย์ปรีดานะครับ